ทุกคนวันนี้เราจะมาถอนกำไรจากแอปพลิเคชัน ดรอปริช นี่นะครับ แอปนี้ กดเข้าไปเลยเป็นแอปช้อปปิ้งสร้างรายได้นะครับ แล้วเราก็ไปที่ cash คือ กำไรที่ลูกค้ามาช้อปปิ้งเองนะครับมีระบบ เอ ไอ ขายให้ แล้วไปตรงที่ถอนครับ เราจะถอน หนึ่งหมื่นเลยนะครับถอนหมดเลย แต่จำนวนเงิน แล้วกดถอนเรียบร้อยเลยนะครับ หักภาษีอะไรเรียบร้อยหักภาษีตามเกณฑ์หักยาพอยเลยนะครับ กดถอน อ่ะแล้วกดถอนอ่ามันมีรหัสสองชั้นนะครับจะส่งไปที่เบอร์โทรนี้แจ้งเตือนไปที่เบอร์โทรแล้วกดถอนเรียบร้อยเลย เดี๋ยวรอรับรหัส โอ ที พี ครับ มาแล้วสามหกแปดสามหนึ่งสาม สามหกแปดสามหนึ่งสามแล้วกดถัดไปได้เลยนะครับ มาแล้วนะครับทุกคนนี้สลิปเนี่ยเงินจะเข้าบัญชี เก้าพันสี่ร้อยหกสิบ นะครับ อ่าเดี๋ยวเรา กลับไปที่เนี่ยหน้าสินค้ามีสินค้าหลายตัวเลยนะครับสินค้าทดลองก็มี เนี่ยลูกค้าเข้ามาสามารถเอาสินค้าทดลองไป ลองทานได้เลยนะครับมีหลายตัวมากเลยครับตอนนี้ ตอนนี้ก็หน้าสินค้าต่างๆนะครับในแอป มีฟังก์ชันใหม่ด้วย มีรีวิวเนี่ยรีวิวสินค้าด้วยนะครับเนี่ย เราสามารถเข้าไปดูได้เลยนะครับเนี่ย นี่ เอ้ามาแล้วทุกคนเงินเข้าแล้วครับ เข้าไวมากเลยครับเนี่ยโอ้โหเดี๋ยวเราไปถอนกันนะครับ ถอนตู้ ทุกคนไปหาลูกค้าทำกันนะครับ